เรื่องของรถพยาบาลอีกเช่นกัน
อ๋อเหรอ
แล้วก็ฝ่าไฟแดงอีกเช่นกันคุณผู้ชมครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยมาไวและที่สำคัญไม่มีเสียงเตือนนะฮะ
โอ้ ครับ
คือมาแบบใจหายแวบเลยเดี๋ยวให้ดูด้วยว่าฝ่าไฟแดงเนี่ยฝ่าจากเลนไหนมาแบบนี้เลยพี่
เฮ้ย เขาถ่าย Fast and Furious หรือเปล่า
อ๋อมาแบบ
เฮ้ยมัน
fast เลย
มันเร็วไปเปล่า
Furious แน่ๆพี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เนี่ยเป็นภาพที่เราเห็นภาพที่เห็นเนี่ยนะฮะเป็นภาพที่ติดจากกล้องบนหมวกกันน็อกของพี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะครับผมที่อยู่บริเวณแยกสระบุรีหล่มสักจู่ๆเนี่ยนะฮะจอดรอไฟแดงอยู่ก็มีรถพยาบาลนะฮะเปิดไฟเลนมาแต่ไม่มีเสียงเตือนครับฝ่าไฟแดงไปเลยด้วยความเร็วมากๆก็ตกใจกันทั้งคณะจะเห็นว่าพี่พี่มอเตอร์ไซค์ที่เป็นกลุ่มบิ๊กไบค์กลุ่มเดียวกันเนี่ยก็หันไปมองกันว่าอุ้ยทำไมมาเร็วขนาดนี้แล้วก็ฝ่าไฟแดงไปโดยที่ไม่ได้ให้สัญญาณคือมันไม่มีเสียงนะฮะอย่างน้อยเนี่ยพี่เขาเอาคลิปมาลงเนี่ยก็บอกว่าถ้าจะ
เนี่ยอันนี้คือมอเตอร์ไซค์กำลังตกใจใช่ไหมผมดูท่าทาง ครับ ครับ เออ ครับ
ต้องเป็นเหตุฉุกเฉินจริงๆอย่างที่บอกอาจจะชะลอสักหน่อยไหมตรงจุดที่เป็น่ทางแยกหรืออย่างน้อยควรบีบแตรให้สัญญาณสักหน่อยไหม
ใช่ ใช ใช่ ครับ
อันนี้ไปแบบ ไปแบบฟิวเลยอะครับเออ
มีมีมีเสียงไหม
เออ
มีเสียงไหมทีมงานมีเสียงไหมไม่มีเหรอ
เนี่ย เสียงก็คือเป็นอย่างนี้เลยพี่
ไม่ผมอยากพอดีผมเห็นคลิปนี้มาแล้ว
อ่ะ
คือผมอยากให้ฟังเสียงนี้
เออ
เห็นไหม
ไม่มีเลย
มอเตอร์ไซค์บอกตกใจหมดเลย
เราเห็นแค่ เห็นแค่ไฟของไฟไซเรนเนี่ยเปิดแต่ว่าเสียงเนี่ยไม่มีนะแล้วก็ไม่ได้มีจังหวะบีบแตรอะไรด้วย
เนี่ย
เพราะเมื่อกี้ได้ยินเสียงบรรยากาศรอบๆเป็นแค่เสียงเครื่องยนต์ของมอเตอร์ไซค์เขา โอ้โห
จังหวะถ้าเผอิญนะเผอิญว่าเขาแบบเอี้ยวตัวหรืออะไรนิดหน่อยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหคุณเพราะมันเร็วมากเลยอ่ะ
อันตรายมากใช่
เขาถึงตกใจหมด
วิ่งขวาด้วยนะครับผมอ้าว
เอาแต่พอดีเอาเข้าใจจริงๆว่าทุกวินาทีมีค่าแต่ว่าก็ดูความปลอดภัยบนท้องถนนด้วย
นะฮะ อืม ครับ ครับผม
นะครับ
เพราะบางทีเวลาที่มันเป็นวินาทีชีวิตบางทีเราอาจจะเกิดความสูญเสียได้สำหรับคนอื่นที่เขาใช้รถใช้ถนนร่วมกันกับเราด้วยนะฮะ
อืม ใช่ เออ
ครับ